สวัสดีครับ ได้เวลาออกล่าอีกแล้วครับผม ก็ ครับมาเดินหาดูเหมืองนะครับผม ก็ ไม่ได้เข้ามานานแล้วครับเหมืองนี้ ก็มาเดินหาแวกมีรูอยู่เหมือนกันครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ ไปครับ นี่ครับรูแรกครับผม นี่ครับ ใส่ทิ้งไว้ก่อนครับ ครับผมแวกหารูไว้แล้วครับผมนี่ครับ หลายรูเหมือนกันครับ อยู่นี่อีกรูครับ รูนี้ครับ ใส่จะเลี้ยวขึ้นบนครับ โอ้จริงด้วยครับ รูนี้เลี้ยวขึ้นบนครับ นี่รูครับ แต่รูนี้ไม่น่าจะตัวใหญ่ครับผม แต่ก็ใส่ทิ้งไว้ก่อนครับ ดูข้างหน้าต่อครับ นี่ครับ รูอยู่ใกล้กันเลยครับ นี่ครับ แดดเริ่มส่องนะครับผม เริ่มร้อนแล้วครับ ครับตรงหน้าต่อครับผม นี่ครับแต่รูนี้รูใหญ่ครับรูใหม่ครับผม นี่ครับ รูนี้รูใหญ่ครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวยังอยู่หรือเปล่าครับผม ไม่รู้ว่าเลี้ยวไปทางไหนครับผม นี่อีกรูครับ ครับเดี๋ยวผมไปไล่ใส่ดูก่อนครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ว่าวันนี้เราจะ มีผลงานหรือเปล่าครับผม ใส่ไว้ได้8รูครับ ลงรูสุดท้าย นี่ครับ ใส่ไว้8รูก็พอแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวเรามารอดูกันครับ น่าจะมีตัวอยู่ครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องได้เห็นครับผม นี่เหมือนรอยกินนะครับรูนี้เหมือนรอยกินแล้วครับปล่อยไว้ก่อนครับ โอ้นี่ก็กินแล้วครับ ตูดกระดกเลยครับผม เดี๋ยวปล่อยไว้สักแป๊บก่อนครับ อันนี้ก็กินครับ โอ้โอ้ มีลุ้นครับผมมีลุ้นครับ รูนี้ เหมือนจะดึงๆเหมือนกันครับ รูนี้กินแน่นอนครับ โอ้กินหลายรูอยู่ครับ โอ้ย โอ้นี่ตูดทิ่มครับ นี่ครับ ตูดทิ่มครับโอ้กินหลายรูอยู่ครับ เดี๋ยวปล่อยไปแป๊บนึงครับผม ถ้าฝั่งนู้นมันรกหน่อยครับ เดินยากครับผม โอ้บรรยากาศครับแดดเริ่มออกเริ่มร้อนแล้วครับ ครับ ไปครับ ไปลองไล่ ดึงตั้งแต่รูแรกนู้นมาครับผม เลยครับเลยครับ นี่ครับ ดูนี้ครับ ครับ ลองดูครับลองดูครับ รูแรกครับผม บาด ไม่เกินเหยื่อครับ เดี๋ยวเกี่ยวใหม่ครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ปล่อยไว้ก่อนครับ แล้วก็ดูรูใกล้กันนี่ครับ ฟาวรูแรกก็ฟาวเลยครับ นี่รูสองครับ ป๊าบ <laughs> รูสองครับผม ตัวครับ เล็กกว่านิ้วชี้ครับผม <laughs> ป๊าด รูนี้ครับ ไอ้ยะไอ้ยะ รูนี้เป็นจังได โอ้โหโอ้โหติดปลายปากตัวใหญ่ ตัวใหญ่ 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 ตัวใหญ่ติดปลายปากหลุดพอดีโอ้โหหลุดพอดี หลุดพอดีหลุดพอดีโอ้ยโอ้ย โอ้ย เกือบไม่ได้กินแล้วครับโอ้ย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  โอ้ยลงถุงลงถุงลงถุง ลงถุงลงถุงลงถุง โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ย ปาดปลายปากครับผมเกือบไม่ได้กินแล้วครับ หมาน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  มีตัวใหญ่มาตัวนะครับนี่รูครับ อันนี้รูใหม่ คืนหรือยัง ขึ้นง่ายจังเลยครับ บาด รูอย่างใหญ่ ตัวกระต้อยเองครับผม บาด โอ้ยรูเบลเริ่ม ไม่น่าจะใช่ตัวนี้ครับผม นี่ตัวกระต้อยเองครับ ลองดูรูนี้ก่อนครับผม เหมือนจะมีรอยกินเหมือนกันครับ ป๊าด กินจริงด้วยครับ แต่มันยังไม่กลืนครับผม กินจริงครับแต่ยังไม่กลืนเหยื่อครับ เดี๋ยวแย่ทิ้งไว้ใหม่ครับ ก็ที่เหลือยังไม่กินครับผมเดี๋ยวผมจะปล่อยทิ้งไว้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะไปดูใส่ ข้างในริมป่าตรงนู้นครับผมลองใส่ทิ้งไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับผม มาดูอีกรอบหนึ่งก็เก็บกลับเลยครับ ใส่ในนี้ครับผม ใส่ไว้ได้ 4-5 รูครับ อันนี้ แย่ไปปุ๊บกินปุ๊บเลยครับผม แต่ไม่รู้จะตัวใหญ่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองดึงดูครับ เกิดหรือยังไม่รู้ครับ น่าจะอยู่ครับน่าจะอยู่ครับ โอ้อยู่ครับผม ตัวหนึ่งครับ กระดูกกำลังกรอบครับผม งานหมายตัวแล้วครับ4 ตัวครับผม ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ตัวเล็ก3 ตัวครับ ครับผมยังใส่ทิ้งไว้อยู่ครับผม ก็ เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งครับ ปล่อยไปสักพักนึงก่อนครับ รอบนี้จัดมา4 ตัวก่อนครับ หมานอยู่ครับ แกงก็กระทะบานแล้วครับผม ได้เวลาแล้วครับ ดูรอบสุดท้ายครับ ถ้าไม่กินก็เก็บเลยครับ ดูนี้กินอีกไหมน้อข้างหน้านี่ โอ้กินครับกินครับ กินครับ ครับ ขวดหัวทิ่มไปแล้วครับ ครับผมรอบสองนี่ครับ จะได้ตัวป่ะคะน้อ ได้ตัวป่ะน้อ ไม่ได้ตัวเหมือนเดิมครับ น่าจะตัวไม่ใหญ่ครับ แต่รูใหญ่ครับผม เก็บเลยครับ รอบสองก็ฟาวครับ น่าจะตัวเล็กครับ เลี้ยงให้โตกันครับผม ครับ ดูต่อครับ รูนี้ก็ไม่น่าจะกินครับผม รอบนี้จะมีได้ตัวไหมเนาะ รูนี้ก็ไม่กินครับ แต่เหมือนว่ารูนี้จะกินครับ ลองดูครับ โอ้ ตัวน้อยครับ มีแต่ลูกปลาไหลครับผม เก็บเลยครับ ไว้โตกันครับ มาดูรอบนี้ จะมีตัวให้บ้างหรือเปล่าเนาะ ไม่กินครับ นี่ก็เหมือนว่าจะ โอ้ น่าจะเป็นลูกปลาไหลครับ ลูกปลาไหลกินครับ จริงด้วยครับ ลูกปลาไหลครับผม นี่ก็ไม่กินครับ ก็เดี๋ยวเก็บเลยครับผม แล้วก็ไปดูตรงนู้นอีก 3-4 รูครับ 3-4 รูครับผม โอ้ยโอ้ย มีตัวกินไหมเนาะ เงียบๆครับ ไม่น่าจะมีตัวครับ เงียบกริบ ไม่มีตัวกินครับ นี่ก็ไม่กิน อ้าวสองรูนี่กินครับ ดูใกล้ๆกันเนี่ยครับ กินครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับ มาดูครับ กินสองรูเลยครับ จะมีได้ตัวสักรูไหมเนาะ แป๊ว ตัวเล็กอีกแล้วครับ ลอยตัวเล็กเอาไปพันกินครับผม โอ้ ชุดนี้น่าจะลูกปลาไหลเยอะครับ กินดีครับผม แต่จะเป็นลูกปลาไหลครับ โอ้ อันนี้ได้ตัวครับนี่ได้ตัวครับ โอ้โหนี่ตัวใหญ่ครับ โอ้โห มาแล้วมาแล้วโอ้โห นี่ใหญ่ครับผม ปาดปาด อย่างน้อยก็ไม่ฟาวครับ รอบนี้ครับผมตัวใหญ่ครับโอ้โห หวานเจี๊ยบ สรุปผลงานครับรอบแรกได้ไป4ตัวครับผม แล้วก็อันนี้รอบเก็บครับผม อู้ได้ตัวใหญ่ตัวครับ ว้าว นี่ครับแค่ตัวนี้ ตัวเดียวก็พอกินแล้วครับ ได้ไป5ตัวครับผมทั้งหมดครับผม ประมาณอยู่ครับ ก็ถือว่าไม่ผิดหวังครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ